สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวปุ้นกินแซ่บมาแล้วจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มื้อนี้สาวปุ้นได้บักหอยเชอรี่ ไม้ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง หัวใหญ่ๆ เป็นตาแซ่บคักจ้า กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด มาจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกันกับสาวปุ้นจ้าพี่น้อง น้ำจิ้ม ราดลงไป ราดก่อนเนาะพี่น้อง ราดแล้วก็จั่งจิ้มเนาะพี่น้อง มาจ้ะ เสียบไม้เลย เนี่ย แกะยากจักหน่อยจ้ะ หอยกรอบดีเลยอะพี่น้อง หอยใหญ่ นั่นละ ย้อยสดๆ กรอบคักพี่น้อง ฟังเสียงแต่สาวปุ้นยำเลยจ้ะ ฉ่ำๆ เลยบัดนี้ จิ้มน้ำจิ้มฉ่ำๆ พุ้นน่ะ มะระขี้นก แซ่บ ถั่วพู แซ่บคักแน่พี่น้อง หัวใหญ่ๆ จิ้มนะ จิ้มลงไป พี่น้องเอ้ย น้ำย้อยโยดโยด กรอบคัก มะระ คัก คักอีหลีพี่น้องเอ้ย เน้นๆ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บแฮงจ้ะ กรอบ น้ำจิ้ม เผ็ด เปรี้ยว หวาน นัว ครบรสเลยจ้ะ คำสุดท้าย คักแน่ แซ่บคัก สุดยอดคักเลยพี่น้องเอ้ย หมากมะระเหลือหน่วยหนึ่ง จักบาดก่อน เผ็ด แซ่บ นัว ครบรสเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บคัก หอยกะกรอบคักพี่น้องเอ้ย สมอยากคักจ้ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวปุ้นกินแซ่บแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า